สวัสดีครับกลับมาพบกับผมสรร ต่อศรีเจริญนะครับ วันนี้ สิบ มกราคม สองพันยี่สิบสาม ครับ ผมอยู่ที่สถานีลอนดอนคิงครอสนะครับ ก็เตรียมตัวจะเดินทางไปที่เมือง Newcastle ครับ เพื่อไปชมเกมระหว่าง Newcastle ยูไนเต็ดกับเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เป็นศึกฟุตบอลคาราบาวครับ รอบก่อนรองชนะเลิศครับ ก็เป็นรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับ Newcastle เนี่ยอยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของอังกฤษครับ เดินทางจากลอนดอนถ้าขับรถเนี่ย เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้รถไฟเรานั่ง สาม ชั่วโมงโดย non-stop นะครับ ไม่มีเปลี่ยนไม่มีหยุดที่สถานีไหนเลย สาม ชั่วโมงเลยนะครับ เป็น long trip จริงๆครับสำหรับวันนี้ Newcastle ครับมีสนามชื่อเซนต์เจมส์พาร์คนะครับก็เป็นสนามฟุตบอลที่ใหญ่พอสมควรครับห้าหมื่นกว่าที่นั่ง แล้วก็ที่สำคัญครับที่ในเมือง Newcastle เนี่ยเขามีสโมสรฟุตบอลอยู่แค่สโมสรเดียวเท่านั้นคือ Newcastle ยูไนเต็ดเพราะฉะนั้นแฟนๆ Newcastle เต็มสนามทุกครั้งทุกเกมที่นั่นเชียร์เสียงดังมากนะครับส่งเสียงเชียร์ตลอด เก้าสิบ นาที หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีดังตลอดเวลานะครับว่าเป็นโอกาสดีครับที่ได้ไปเซนต์เจมส์พาร์คกันนะครับและเราจะมีโอกาสได้เที่ยวชมเมือง Newcastle ในทั้งกลางวันและกลางคืนด้วยนะครับถือว่าเป็นโอกาสดีจริงๆสำหรับผมก็ไปติดตามกันครับวันนี้ทริปนี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับขอบคุณมากครับ หลังจากที่เดินทางนานกว่า สาม ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้ผมก็ถึงเมือง Newcastle เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้เราอยู่ในตัวเมืองครับในตัว City Center ครับ ซึ่งสนามเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยอยู่ไม่ไกลจากตัวเมืองและก็สถานีรถไฟนะครับ เพราะฉะนั้นสะดวกครับเดินเท้าไปได้เลยไม่เกิน สิบถึงสิบห้า นาทีนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูสนามกันเราก็จะดูรอบๆเมืองบรรยากาศนะครับ ว่าเป็นอย่างไรบ้าง ก็ไปตามกันได้เลยครับว่าเมือง Newcastle มีอะไรบ้าง วันนี้ฝนตกนะครับ gloomy หน่อยๆ แต่ก็ยังสวยครับเมืองนี้ สวัสดีครับ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าสนามเซนต์เจมส์พาร์คเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เวลาประมาณแค่ห้าโมงครึ่งเท่านั้นแต่ฟ้ามืดแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูpress box กันนะครับ ห้อง media นะครับ ห้องสื่อนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็ดูบรรยากาศในสนามนะครับว่ายิ่งใหญ่แค่ไหนสำหรับเซนต์เจมส์พาร์คนะครับ ก็ติดตามชมกันนะครับว่าวันนี้เลสเตอร์จะทำได้ดีแค่ไหนในการดวลกับ Newcastle ครับ
Liverpool nil, Newcastle one.
Investing with eToro is like teaming up with someone like him. Or her, making smart moves that will
ว้าว
And replacing him, number ten, Allan Saint-Maximin.
ก็จบลงมาแล้วนะครับ ก็เลสเตอร์ก็บุกมาแพ้ Newcastle สองประตูต่อศูนย์นะครับ ก็ตกรอบไปแต่บรรยากาศในเซนต์เจมส์พาร์คเนี่ยสุดยอด แล้วก็เป็นครั้งหนึ่งในชีวิตครับที่ได้มาอยู่ในสนามแห่งนี้ก็ถือว่ายอดเยี่ยมจริงๆนะครับ เอาละครับ ขอต้อนรับเข้าสู่วันที่ สอง ในเมือง Newcastle นะครับ เราจะไปดูหลายอย่างในเมือง Newcastle ครับ มีไทบีชเพไซหรือแม้แต่ Newcastle แคสเซิลนะครับ มีหลายสิ่งหลายอย่างในเมืองนี้ที่น่าสนใจไม่น้อยนะครับสำหรับเมืองยักษ์ใหญ่แห่งภาคอีสานของอังกฤษเมืองนี้นะครับ ก็ enjoy ครับกับ สอง วันใน Newcastle นะครับ แล้วเราไปติดตามชมกันว่าวันนี้จะมีอะไรบ้างนะครับ ตัว Newcastle Castle นะครับค่อนข้างใหญ่นะครับ ก็จะเป็นป้อมนี้นะครับที่ค่อนข้างจะสูงทีเดียวเลย วันนี้หมดเวลาแล้ว ผมสันต่อศรีเจริญต้องลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ครั้งต่อไป สวัสดีครับ